อดีตนางเอกเจ้าบทบาทเสียชีวิตจากโรคหัวใจและเพิ่งรู้ว่าเป็นน้าแท้ๆของพระเอกชื่อดัง วงการบันเทิงเศร้าสูญเสียอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์ด้วยโรคหัวใจในวัย 61 ปีสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้แก่วงการบันเทิงไทยนักแสดงรุ่นใหญ่และอดีตนางเอกชื่อดังอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์จากไปอย่างสงบด้วยโรคหัวใจเมื่อเวลา 16:47 น.ของวันที่ 27 สิงหาคม 2563 โดยมีกำหนดรดน้ำศพที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารในวันที่ 28 สิงหาคม 2563 เวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2501 เคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือดาราภาพยนตร์ในปี 2526 ว่าเธอเกิดปี 2502 เป็นนักแสดงที่ฝากผลงานหนังและละครไว้มากมายอ้อยกาญจนาเป็นลูกสาวของคุณพ่อเมรินจินดาวัฒน์ซึ่งเป็นชาวนครศรีธรรมราชทำงานรับราชการที่กรมศุลกากรท่าเรือคลองเตยจนถึงเกษียณอายุราชการในปี 2524 ตำแหน่งข้าราชการระดับ 7 เต็มขั้นชั้นพิเศษเธอเป็นลูกสาวของคุณแม่พิมลรัตน์จินดาวัฒน์ซึ่งเป็นชาวจังหวัดนครปฐมทำงานที่กรมศุลกากรจนเกษียณอายุจากราชการจากคณะกรรมการตรวจสอบสินค้าขาออกในปี 2529 อ้อยกาญจนาเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง 4 คนมีพี่ชาย 2 คนพี่สาว 1 คนเธอเกิดที่โรงพยาบาลมิชชั่นจังหวัดนครปฐมแต่ได้มาโตที่กรุงเทพมหานครเริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนราชอุปถัมภ์จากนั้นได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนผดุงดรุณีที่นี่เองมีปุ๊อัญชลีจงคดีกิจซึ่งต่อมาเป็นนักร้องชื่อดังเป็นรุ่นพี่อยู่ 2 ปีต่อมาได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรเมื่อจบชั้นมัธยมอ้อยกาญจนาสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐไม่ได้จึงไปเรียนต่อที่คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยรามคำแหงในปี 2520 ขณะเรียนหนังสือที่รามคำแหงด้วยความที่เป็นคนที่มีบุคลิกรูปร่างหน้าตาดีมีความสวยโดดเด่นจึงมีผู้สร้างหนังมาติดต่อให้ไปแสดงหนังหลายเรื่องหลายเจ้าด้วยกันเช่นเรื่องบัวขาวกามนิตวาสิทถีสงครามปากสงครามเพลงหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัยผู้กำกับและผู้สร้างหนังชื่อดังในยุคนั้นก็ได้ติดต่อเธอเพื่อให้ไปเล่นหนังเคหาสน์สีแดงปี 2523 แต่อ้อยกาญจนาได้ปฏิเสธไปหมดทุกเรื่องเพราะกลัวเรียนไม่จบทางผู้สร้างหนังเคหาสน์สีแดงจึงได้นวรัตน์ยุคตนันท์มาแสดงแทนปี 2526 หนังเรื่องกตัญญูประกาศิตหนังจากค่ายไฟสตาร์โปรดักชั่นที่ได้โจหวนฟะดารานักแสดงดังจากฮ่องกงมาเป็นนักแสดงนำแจ๊สสยามผู้กำกับก็ได้ติดต่อให้เธอไปเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยเช่นกันแต่เธอก็ได้ปฏิเสธไปด้วยเหตุผลเดิมนั่นก็คือกลัวเรียนไม่จบแจ๊สสยามจึงได้สินใจหงไทยมาแสดงแทน วันหนึ่งขณะเดินซื้อของอยู่แถวเพลินจิตอ้อยกาญจนาบังเอิญได้พบกับเอเจนซี่รายหนึ่งเข้าเลยได้รับการชักชวนให้ไปถ่ายโฆษณาตอนแรกเธอก็ปฏิเสธอย่างแข็งขันแต่เอเจนซี่ก็ไม่ละความพยายามชักชวนอยู่หลายต่อหลายครั้งจนสุดท้ายเธอก็ขัดไม่ได้และพ่อแม่ก็มองว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการเรียนแต่อย่างใดเธอจึงได้ตอบตกลงปี 2520 อายุ 19 ปีอ้อยกาญจนาได้ไปเป็นนางแบบโฆษณาชิ้นแรกในชีวิตนั่นคือโฆษณาผ้าอนามัยเซลล็อกซ์จับพลัดจับผลูเข้ามาในวงการถึงขนาดนี้แล้วเธอก็ได้มีผลงานการถ่ายแบบและเดินแฟชั่นตามมาอีกมากมายที่คนรู้จักมากก็คือโฆษณาแป้งพรซึ่งงานชิ้นนี้ได้ถ่ายคู่กับแฟนในชีวิตจริงด้วย หลังจากเรียนจบอ้อยกาญจนามีเพื่อนเป็นหลานของอารีนักดนตรีนักแสดงและผู้จัดละครทีวีชื่อดังจึงได้พาอ้อยไปฝากกับอารีอารีพอใจในความสวยน่ารักของเธอเป็นอย่างมากเลยให้ชิมลางเล่นละครเรื่องแรกคือเรื่องสาวแก่ในบทสมทบต่อมาเธอได้ขยับขึ้นเป็นนางเอกที่ดังมากก็คือในเรื่องประทีปอธิษฐานปี 2526 ทำให้อ้อยกาญจนามีผลงานละครต่อมาอีกมากมายหลายเรื่องกลายเป็นหนึ่งในนางเอกแถวหน้าของละครทีวีบ้านเราเธอมีผลงานต่อเนื่องยาวนานจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต หนังเรื่องแรกของอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์ที่ยังเป็นที่ประทับใจของผู้ชมมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเรื่องด้วยรักและผูกพันปี 2529 เธอเล่นคู่กับซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของไทยธงชัยแม็กอินไตเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จมากจนได้แสดงหนังเป็นนางเอกอีก2เรื่องนั่นก็คือหากคุณจะรักใครสักคน และนักฆ่าหน้าหยกปี 2530 คู่ชีวิตของอ้อยกาญจนาคือสาธิตรอดเกิดทั้งสองพบรักกันมาตั้งแต่เรียนมัธยมปลายที่สาธิตประสานมิตรเป็นรักแรกของทั้งคู่จนได้แต่งงานกันและมีบุตรธิดาด้วยกัน2คนเป็นหญิงหนึ่งชายหนึ่งลูกสาวของอ้อยกาญจนาชื่อว่าน้องเพลงภัตพรศรีบุญเรืองหรือชื่อเดิมกวิตารอดเกิดเป็นนักแสดงสังกัดช่อง7สีทีวีเพื่อคุณตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2561 ก่อนจะออกมาเป็นนักแสดงอิสระเธอได้เปิดเผยว่าแม่เป็นโรคหัวใจร่วม10 ปีและตรวจพบว่าเป็นมะเร็งแทรกซ้อนเข้ามาเมื่อ2 ปีก่อนแต่แม่ใจสู้และยังคงทำงานปกติแต่มาทรุดหนักลงเมื่อช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานี่เองซึ่งแม่ก็ได้ต่อสู้จนถึงนาทีสุดท้ายค่ะ อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยโรคหัวใจเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2563 และหลายคนเพิ่งทราบว่าอดีตนางเอกชื่อดังคนนี้เป็นน้าแท้ๆของปั้นจันปรมะอิมอโนไทย พระเอก นักร้อง นายแบบ พิธีกรชื่อดัง และอดีตสมาชิกวง Nice to Meet You พระเอกชื่อดังได้เปิดเผยว่า ความทรงจำเกี่ยวกับน้าอ้อยของปั้นจันมีมาตั้งแต่สมัยเด็กๆครับ ไปวิ่งเล่นที่บ้านน้าก็เจอกันบ่อยทุกอาทิตย์น้าก็เคยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก เคยตามคุณแม่และน้าไปที่กองถ่าย เวลาที่คุณแม่ขับรถไปรับน้า มีความผูกพันที่ดีมาโดยตลอดครับ ทราบข่าวน้าเป็นโรคหัวใจ ส่วนมะเร็งก็ตามที่เพลงได้เคยให้สัมภาษณ์ไปครับ บอกว่าน้าไม่ต้องการให้คนอื่นทราบ น้าไม่อยากให้คนอื่นเป็นห่วง อยากทำงานปกติครับ ขอร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปครั้งนี้ด้วยครับ กาญจนาจินดาวัฒน์ชื่อนี้คือตำนาน